สวัสดีครับเพื่อนๆ มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับไอ้อันนี้ยอมรับเลยไปแอบเล่นมาด้วย ก็คือเรามีชั้นวางของทั้งหมด 3 ชั้น แล้วก็ตู้แช่ 2 ประตู 1 อัน ก็คือวันนี้เราจะทำการจ้างลูกจ้างครั้งแรก มันจะมีระบบจ้างงานอยู่ ก็คือสามารถจ้างแคชเชียร์ได้ 1 คน ก็คือเราเสียแน่นอนเลย 100 ค่าจ้าง โอ้โห ก็คือค่าเซ็นสัญญา 100 แล้วก็ค่าจ้างรายวันที่ต้องจ่ายให้พนักงานอีก 80 ดังนั้นเราก็กดจ้างไป เรามีเงินตั้ง 800 จะกลัวอะไร จ้างมาละไหนไหน โอ้ คนนี้นี่เองพนักงาน ทำหน้าเออเหลอมาก <laughs> แต่ว่าของเรายังไม่มี จ้างมาทำไมเนี่ย ต้องซื้อของก่อน ซื้อของก่อน เอามาอย่างละอัน อย่างละอัน อย่างละอัน มาสั่งสูงสุดได้ 10 อัน 1 ครั้ง ซื้อมาก่อน 9 อัน
A few moments later.
มาแล้ว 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 เอาของมาใส่ก่อน <laughs> เรามีโค้กอยู่ โค้กเอาไว้ล่างเลย แล้วก็ราคาตลาดมัน 2.17 เราขาย 2.2 โอเค ประมาณนี้ เปิดไว้ก่อนเลย ให้เขาเข้ามาซื้อโค้กก่อน แล้วก็ไอ้อันนี้ 6.78 เราขายตามราคาตลาด 6.78 ข้าวครับ เราขายข้าวด้วย ไอ้อันนี้ก็คือ 6.91 6.91 ถ้าเราขายต่ำกว่าราคาตลาดสัก 0.1 ก็น่าจะดีนะ 2.9 ราคาตลาด 2.86 โอเค เกินขึ้นมานิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก มีคนคิดเงินให้ก็ดีไปอีกแบบแม่คุณผู้ชม ดู ยืนคิด ยืนคิด นี่ขยับมือ ขยับมือ เรามีหน้าที่จัดของ เดี๋ยวเราต้องจ้างพนักงานจัดของมาแล้ว ขี้เกียจจัดเอง
A few moments later.
โอ้โห จะมืดแล้วจัดของยังไม่เสร็จ <laughs> ใช่ปะเนี่ย อันนี้คืออะไร ไอ้นี่คืออะไร <laughs> ไม่มีของ <laughs> เอามาไว้ทำไมเนี่ย ประมาณนี้ วันนี้ก็จบลงไป กำไรโดยรวมก็ยังติดลบอยู่เลยแฮะ <laughs> ติดลบไป 200 กว่า โอ้โห วันนี้เหมือนจะขายดีโคตร โอ้โห คนยืนทับกัน <laughs> ยืนทับกันได้ด้วย ไม่เจอแป้งเหรอ โอเค เอาแค่นี้ ค่าขนส่งมันแพงนะ 2 ก็ได้ สั่งมาทีละเล็กทีละน้อยมันก็ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ ตอนนี้ ไอ้ที่เหลือก็ค่าไปในชั้นข้างๆแล้วกัน แล้วก็ไอ้อันนี้เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวก่อน กาแฟ กาแฟ กาแฟไม่มาเหรอ เฮ้ย ไม่ได้สั่งกาแฟ คุณผู้ชม เฮ้ย ลืมเพิ่มกาแฟเข้าไป ยอมเสียก็ได้อะ เพื่อรายได้ต่อจากนี้ เราต้องขยายคลังแล้วอ่ะ ถ้าขยายคลังมันต้อง800อันนี้ก็ใกล้เวลา3 ทุ่มแล้ว โอ้โห คนต่อแถว ต่อแถวหรือเปล่า หรือว่าซื้อของอ่ะ เดี๋ยวก่อนดิ มาเดินชนอะไรตรงนี้ เดี๋ยวถ้า3 ทุ่มอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะกลับไปหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูกัน <laughs> เรามาดูต่อดีกว่าว่าถ้าจาก quest น่ะเราต้องซื้อคลังสินค้าใหม่ด้วยคอมพิวเตอร์ เพื่อขยายคลังสินค้า นี่ ระดับราคา 800 แต่ถ้าเราซื้อนี่เราซื้อได้อยู่นะ 800 เนี่ย ร้านค้ามีระดับ 7 ตอนนี้เราระดับ 13 โอ้ยมี 900 แล้วซื้อไปเลย เดี๋ยว <laughs> ซื้อแล้วเพิ่งเห็นบิน โอ้โห ต้องจ่าย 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 พรุ่งนี้มานี่เงินจะติดลบหรือเปล่าเนี่ย โอเค ขายออกอยู่ ขายออกอยู่ จ่ายไป เอาเงินอนาคตมาใช้ เหลือ 80 ก็คือค่าจ้างสำหรับพรุ่งนี้ 80 คุณ3คนมาเล่นอะไรกันตรงนี้ครับ ฉันจะเดินไปข้างหน้าแต่มันเดินไม่ได้อ่ะ ใช่ใช่ ฉันก็จะเดินไปข้างหน้า มันก็ชนอยู่ตรงเนี้ยครับ เขาก็ยังเดินกัน ตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้ว ตอนนี้มีเงินเหลืออยู่ทั้งหมด 159.19 แต่ว่าไอ้3หน่อนี่มันก็ไม่ไปไหนเลย วันนี้ก็ปล่อยไอ้3หน่อนี่ไว้แล้วก็ปิดร้านกันไปครับ ชิงกำไรโดยรวมติดลบ <laughs> จะมีกำไรบ้างไหมเนี่ย เริ่มวันถัดมา เสียค่าจ้างไป8กาแฟ กาแฟ กาแฟ กาแฟอยู่ไหน <laughs> หากาแฟไม่เจอคุณผู้ชม ตรงนี้นี่ไง รวมทั้งหมด 230 แต่ว่าซื้อยังไม่ได้ <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อ เนี่ย เฮ้ย ไอคนนี้น่าคุ้นๆ ไอที่เมื่อวานมันมาติดหรือเปล่า ตอนนี้ก็มันเสีย 230 ตอนนี้ เฮ้ย มีแล้ว เฮ้ย ขาดอีก 2 เหรียญ ขายคนนี้ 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 นี่ไงได้มาแล้วครับ ซื้อมา ซื้อมาแล้วก็ต้อง <laughs> มาลงละ แป้งใส่เข้าไปก่อน แล้วก็นี่ กาแฟ ไอ้น้ำเขียว วางตรงนี้ก็ได้ <laughs> เอาเหลืออีกอันหนึ่งโอเค แล้วก็ไออันนี้จำได้เลย ช็อกโกแลตแท่งอันนี้ จำขึ้นใจ แล้วก็เนยถั่วครับ เอาไว้กับเพื่อนมันก่อน แล้วก็ไออันที่เหลือมาไว้ข้างล่าง <laughs> แต่คนส่วนมากจะชอบซื้อไอ้ที่แบบว่ามันอยู่เป็นฝูงอะ อยู่อันเดียวไม่ใช่อยู่อันเดียวสิอยู่เยอะๆอะตรงเนี้ยแล้วไอ้ตรงเนี้ยอยากให้มาซื้อนะแต่ว่าไม่มีใครมาซื้อ เอาขนมปังเราส่องมาสองเหรอชิบหายยังไง เออ ทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกัน <laughs> เหลืออีกอันเหลืออีกอัน น้ำมันครับ ไว้ตรงนี้เลย จบแล้วน้ำมัน ตอนนี้มีเงินอยู่ทั้งหมด80แล้วก็นี่เค้กกล่อง ใส่เข้าไปใส่เข้าไป นี่ ไออันนี้ มันชื่อว่าอะไรนะไอ้นี้ มันคือเกลือเกลือจำได้แล้ว เฮ้ยมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วเปิดไฟเปิดไฟก่อน แล้วก็ชีสกับน้ำส้ม น้ำแอปเปิล ต้องซื้อมา ชีส แล้วก็น้ำส้มน้ำแอปเปิล แล้วก็อะไรอีก ไข่ โค้ก แฟนไข่โค้กสไปซ์ ไข่โค้กสไปซ์ มา เอาสองอันนี้ก่อนแล้วก็ไข่ แล้วก็นมแพ็ค นมแพ็คนมแพ็คอยู่ไหนเนี่ย นี่โอเค100กว่าซื้อมาเลย มันไม่เคยตั้งอ่ะ น้ำส้มน้ำส้มใส่ข้างบน ไม่ใช่เอาโค้กมาก่อนโค้กโค้กโค้ก ไอ้อันนี้น้ำเปล่าโอเค1 ทุ่มแล้วเหรอโหชีสชีส ชีสใส่ชีสเข้าไปก่อนไอ้อันนี้ก็คือน้ำแอปเปิล แอปเปิล น้ำสไปรท์ เอาไข่มาก่อนไข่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 หมดเดี๋ยวไปชวนเพื่อนมาเพิ่มเหรอแกเป็น4หน่อแล้ว 3-4 หน่อที่มาติดกำแพงตรงนี้ <laughs> นึกว่าจะกลายเป็น5หน่อไม่ใช่แฮะเอาเหอะเราปิดคลิปไปเลยละกันพร้อมกับ4หน่อคนนี้เอาล่ะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปหน้าเรามาดูกันว่าไอ้4หน่อนี่มันยังจะมาอยู่ที่นี่อีกหรือเปล่า ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ